ซื้อของ Amway ที่ช็อป Amway เขาใช้ e-card เลยนะครับ รู้ยังครับว่าทำยังไง วันนี้ผมพาไปทำให้ดูครับ เข้าไปใน Amway Click ครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปที่บัญชีครับ ด้านล่างขวานะครับ บัญชีนะครับ เข้ามาหน้านี้นะครับ เห็นมุมขวาบนไหมครับ ตรงใต้คำว่าแก้ไขเนี่ย มันจะมีรูปเหมือนกระเป๋านะ คลิกเข้าไปตรงนั้นเลยนะครับ นั่นแหละครับ ตรงนั้นเลย ก็จะเป็นรูปนี้ เห็นรูป คิว อาร์ code ไหมครับ นี่ครับ e-card เราก็ครอปหน้าจอนี้ไว้ในโทรศัพท์นะครับ เวลาไปที่ช็อป Amway ซื้อของ จะซื้อของก็ยื่น คิว อาร์ code นี้ให้กับพนักงานสแกน เป็นอันเรียบร้อยครับ เราสามารถขอของ downline ด้วยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะซื้อของให้ downline ได้นะครับ อันนี้คือ e-card ที่ใช้แทนบัตรสมาชิกหรือบัตรนักธุรกิจนะครับ ซึ่ง Amway ไม่ออกให้แล้วนะครับ ใช้ e-card ในการซื้อของได้เลยครับ